สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันเสาร์ที่ 26 มีนาคม 2565 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ โอกาสสุดท้ายของทักษิณ ไม่ธรรมดานะครับ อย่าประเมินอุ๊งอิ๊งต่ำเกินไป การหยิบประเด็นพาพ่อกลับบ้านมาพูดบ่อยครั้งขึ้นถือเป็นความกล้าที่คนในพรรคเพื่อไทยน้อยคนจะกล้าพูดถึง เพราะนโยบายพาทักษิณกลับบ้านด้วยการเข็นกฎหมายนิรโทษกรรมเหมาเข่งเคยเป็นสาเหตุหลัก ที่ทำให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์ล่มสลายมาแล้ว เป็นบทเรียนสำหรับพรรคเพื่อไทยว่าหากคิดจะเดินย่ำรอยเดิมผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะไม่แตกต่างไปจากเดิม แต่อุ๊งอิ๊งไม่ได้สนใจ หนำซ้ำกลับดูเหมือนท้าทายทำนองว่าจะเอาพ่อกลับบ้านใครจะทำไม นี่เกิดเป็นประเด็นล่าสุดอุ๊งอิ๊งให้สัมภาษณ์รายการ Woody Exclusive โดย Woody วุฒิธร มิลินทจินดามีบทสนทนาเรื่องทักษิณอยากกลับเมืองไทย เมื่อถึงเวลาทุกคนจะรู้ค่ะ ส่วนจะรู้จากตัวเองหรือพ่อเอาไว้กันอีกทีเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์แต่ก็รอคอยวันนั้นรอคอยเชื่อว่าทุกคนในครอบครัวรอคอย สิ่งที่พูดกัน ไม่ได้พูดถึงรูปแบบของการกลับมามากมาย จะพูดกันในเรื่องแบบว่า กลับมาแล้วอยากทำอะไร บอกคุณพ่อว่ากลับมาแล้วจะให้อยู่บ้านเลี้ยงหลานไม่ต้องทำงานเยอะแล้ว ก็ถือว่าเป็นมวยครับไม่พูดถึงรูปแบบว่าจะกลับมาอย่างไร แค่บอกว่ากลับมาแล้วจะทำอะไรปล่อยให้เดากันไป มีกี่หนทางที่ทักษิณสามารถกลับไทยได้ กลับมาติดคุกชดใช้ความผิด ออกกฎหมายนิรโทษกรรมก็มีอยู่เท่านี้ แต่วิธีการเป็นเรื่องน่าสนใจ ทักษิณเคยยิ่งใหญ่พาไทยรักไทยกวาดเก้าอี้สสเกินครึ่งสภา ตั้งรัฐบาลพรรคเดียวเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทย วิธีการที่ใช้คือดูดสสควบรวมพรรคการเมือง แต่สามารถนำมาซึ่งอำนาจได้จริง แม้ที่มาจะถูกมองว่ามีเรื่องสกปรกทางการเมืองปะปนอยู่ก็ตามที วันนี้เพื่อไทยและอุ๊งอิ๊งประโคมว่า จะเกิดปรากฏการณ์แลนด์สไลด์อีกครั้ง นี่ไม่ใช่เรื่องที่พูดลอยๆแต่มีเป้าหมายที่คาดไม่ถึงคือใช้เป็นเงื่อนไขพาทักษิณกลับบ้าน อย่าลืมนะครับระบอบทักษิณขึ้นถึงจุดสูงสุดในการเลือกตั้งปี 2548 และวันนี้ทักษิณยังคาใจต้องการแก้มืออีกครั้ง ในความคิดทักษิณพรรคการเมืองที่ได้เก้าอี้สส 75% แปลความอย่างอื่นไม่ได้ นอกจากประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศให้การยอมรับ ฉะนั้นเป้าหมายของทักษิณคือต้องสร้างปรากฏการณ์แลนด์สไลด์ให้เกิดขึ้นอีกครั้งให้ได้ ให้เพื่อไทยชนะการเลือกตั้งถล่มทลาย และนำไปใช้เป็นเงื่อนไขในการกลับไทย แน่นอนว่ายุคยิ่งลักษณ์เกิดความผิดพลาดจากความพยายามออกกฎหมายนิรโทษกรรมพ่วงกรณีคอร์รัปชันเข้าไปด้วย ในขณะที่เครือข่ายของพรรคเพื่อไทยขณะนั้นไม่ได้แข็งแรงพอ แม้การเลือกตั้งปี 2554 พรรคเพื่อไทยสามารถกวาดที่นั่งสสได้เกินครึ่ง คือ 53% ของสภาผู้แทนราษฎร แต่พรรคประชาธิปัตย์มีสส 32% จึงเป็นสัดส่วนที่สมน้ำสมเนื้อระหว่างพรรคอันดับหนึ่งของรัฐบาลและฝ่ายค้าน ต่างจากปี 2548 อย่างสิ้นเชิง เพราะการเลือกตั้งครั้งนั้นพรรคประชาธิปัตย์ได้สสเพียง 19% ความผิดพลาดจากยุคยิ่งลักษณ์ทักษิณได้วางแผนใหม่อีกครั้ง แต่ไม่ได้ใช้พรรคเพื่อไทยเดินเรื่อง การเลือกตั้งปี 2562 ยุคแตกแบงค์พัน เกิดพรรคสาขาของพรรคเพื่อไทย กระจายตัวอดีตสสกลุ่มเดิม แยกไปอยู่พรรคการเมืองใหม่ หวังเก็บทุกคะแนนจากการเลือกตั้งตามกติกาใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อให้พรรคใหญ่ได้เก้าอี้สสน้อยลง และสู้กับการยุบพรรค วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2562 พรรคไทยรักษาชาติ ยื่นพระนามทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เป็นผู้ที่จะเสนอเป็นนายกรัฐมนตรีเพียงชื่อเดียว กลายเป็นประเด็นเขย่าการเมืองที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ เป็นอีกครั้งที่ทักษิณวางแผนให้เกิดปรากฏการณ์แลนด์สไลด์ เป้าหมายเพื่อให้ตัวเองได้เดินทางกลับประเทศไทยอย่างเท่ๆได้ แต่สถานการณ์เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังเท้า 13 กุมภาพันธ์ 2562 คณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.ยื่นยุบพรรคไทยรักษาชาติ 7 มีนาคม 2562 ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์ให้ยุบพรรคไทยรักษาชาติ พร้อมตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค ห้ามลงสมัครรับเลือกตั้ง จดทะเบียนจัดตั้งพรรคใหม่ หรือเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมืองเป็นเวลา 10 ปี แผนที่ดูเหมือนรัดกุม แต่ผิดพลาดตั้งแต่เริ่มคิดเป็นอีกครั้งที่ทักษิณต้องกลับไปคิดใหม่ทำใหม่เพื่อตัวเอง เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าเป้าหมายหลักของทักษิณไม่ได้อยู่ที่จำนวนสสในสภาผู้แทนราษฎรโดยตรง แต่อยู่ที่จำนวนผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทย และวันนี้อุ๊งอิ๊งถึงได้มาเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย การสร้างเครือข่ายพรรคการเมืองในรูปแบบครอบครัว นอกจากหลบเลี่ยงกฎหมายพรรคการเมือง เรื่องการเสียค่าสมัครสมาชิกพรรค 200 บาทต่อปีแล้ว ยังให้ความรู้สึกเหนียวแน่นกว่าการเป็นแค่สมาชิกพรรคการเมือง การที่ทักษิณเอาอุ๊งอิ๊งมาใช้งานทางการเมือง ก็มีเป้าหมายชัดเจน คือขยายผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยไปสู่คนรุ่นใหม่ และกลุ่ม LGBT ดึงคนเหล่านี้มาอยู่ในครอบครัว เป็นที่น่าสังเกตว่าไม่กี่ปีที่ผ่านมากลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศเข้ามามีอิทธิพลทางการเมืองมากขึ้น และมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจทางการเมืองของคนรุ่นใหม่ นี่คือเป้าหมายโดยรวมทั้งหมด 14 ล้านเสียง อุ๊งอิ๊งตอบพี่วูดดี้ ว้าว นายกเลยใช่ไหมคะ ต้องแล้วแต่คนในพรรคจะเมตตาเราว่าแค่ไหน จะต้องออกมาข้างนอกว่าประชาชนคิดอย่างไรมากกว่า และตอบอีกครั้ง นายกหรือคะ วันนี้ใช่ไหมคะ ยังไม่อยากค่ะ หัวเราะร่วนตามแบบฉบับของเธอ แต่ก็รู้สึกว่าต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลง อิงว่าถ้าเวลามันถึงมันใช่ ไม่รู้ความคิดจะเปลี่ยนไปอย่างไร แต่ณวันนี้ที่พูดกับพี่วูดดี้อยู่ ยังไม่อยากเป็นนายก เราอยากจะเก่งกว่านี้ก่อน อยากจะมีประสบการณ์มากกว่านี้สักหน่อย อยู่กลางแจ้งมาไม่กี่วัน อุ๊งอิ๊งเริ่มรู้ว่าต้องปรับตัวยังไง เก่งกว่ายิ่งลักษณ์ตามที่หลายคนว่าจริงๆ ครับ นี่คือโอกาสสุดท้ายของทักษิณ ถ้าพลาดจากอุ๊งอิ๊ง แผ่นดินกลบหน้าในต่างแดน Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ